ยวก็ทำเอง แถมยังมีอะไรนะวันก่อน เผือกใช่ไหมคะเผือก เผือกต่างประเทศก็ไม่แพ้บ้านเราเนาะ หัวใหญ่ๆน่ากินน่ะ น้องพาเปียน่ะเขา ทำเหมือนกับ ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็น เหมือนเป็นไอติมเลยอ่ะ ไอติมเผือกอร่อยนะ <laughs> ใส่พวก นู่นนี่นั่นไปเนาะ น่าจะมีไหมตลาดนัดดูสิดูสิ เห็นเขามีร่มมีร่มมี เดี๋ยวถ้าเข้าตลาดนัดมีเสียงเพลงย่าขออนุญาตปิดเสียงนะคะ 5 ล้านคนดูขอบคุณมากๆอยู่ข้างบนนี้ เนาะอุ้ยมะม่วงก็มีนะ เดี๋ยวไปแวบดูแป๊บหนึ่ง น้องพิมพ์ มาเดินเที่ยวตลาดนัด น้องพิมพ์มาชอบปลาทู <laughs> วันก่อนย่าไลฟ์ที่ บางใหญ่เจอปลาทู ขอบคุณนะคะถ้าเกิดเจอเสียงเพลงย่าขอปิดเพลงนะปิดไอ้นี่นะ ก็เป็นตลาดนัดที่มีของสดด้วยตรงเนี้ย มีหมูสดมีมะม่วงมีฝรั่ง อันนี้เขียวเหวยใช่ไหม โลเท่าไหร่จ๊ะ60โลละ60เอาสัก2 โลสิ มาจากไหนเนาะ อ๋อ อันนี้น่าจะมันนะ
ถ้าพี่จะเอาพริกเปรี้ยวพี่ต้องเอาน้ำดอกไม้
อ่า
นี่มันไม่เปรี้ยว
อันนี้ไม่เปรี้ยวอ่ะ อันนี้ลูกใหญ่ๆ3
อันนี้น้ำดอกไม้สุก
นี่
ไม่เปรี้ยวหวานค่ะชิมได้
60 นี่น่ากินน่ากินน่ากิน
นี่โล6
เอาแบบใกล้ๆสุก ทำห่ามทำห่าม
อันนี้35 3 โล
อันนี้เป็นร่องเลย น่ากินอยู่น่ากินอยู่ โลละ60เองอ่ะ เอา
ดอกไม้เปรี้ยวจี๊ดเลยไม่มีรสชาติหรอกเปรี้ยวอย่างเดียว
อ่ะ อ่ะ พอหิ้วได้
ถ้าอย่างนี้พรุ่งนี้ครับ
โลละ 60นี่ส้มส้มส้ม ส้มส้มส้ม อ่ะ
ถ้าอย่างนี้สุกออกหวานอย่างเงี้ย เอากิโลกับน้ำตาล
2 โลครึ่ง 60 60 120 120
ไม่ครับ
120เป็นเท่าไหร่120กับอีก150แล้วฝรั่งโลเท่าไหร่อ่ะ
35
ฮะ35เหรอ อย่าเอานี่ก่อนก็ได้แล้วก็มาเลือกฝรั่ง มีลองกองด้วยลองกอง เอาฝรั่งซะหน่อย อยากกินฝรั่งด้วยอ่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
60เอาฝรั่งสักหน่อยนึง อันนี้ทอนก่อน50เอาฝรั่งซะหน่อย
นี่35เจ๊3 โล 100ได้ กินจูจ้ะ
3 โล 100
อันนั้น2 โลครึ่งพอดีว่ะ
ใช่2 โลครึ่งพอดี
ฝรั่งฝรั่งน่ากินฝรั่งเนี่ยอยากกินฝรั่ง อยากกินฝรั่งสดสด กิมจูลูกเล็กๆนี่ลูกเล็กๆน่าจะอร่อยนะ อ่ะ ฝรั่งกิมจู อุ๊ย
เดี๋ยวชมพู่กันได้ค่ะ
มันสุกแล้วอ่ะ อากาศมันร้อนอ่ะเมืองไทยเราร้อนอ่ะ มีมะม่วงสุกด้วยนะมะม่วงสุก น่ากินน่ากิน อ่ะ เอาไปแค่นี้ก่อนหิ้วไม่ไหว <laughs> หิ้วไม่ไหว
35จ้ะ
35ค่ะ เขากำลังขนของเข้าตลาด ตลาดนี้เขาหยุดวันอะไรนะ
วันจันทร์กับวันศุกร์จ้ะ
อังคาร จันทร์กับศุกร์อ๋อจันทร์กับศุกร์
พรุ่งนี้ไม่มีค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ลองกองโล 35ครับ
วุบ วุบลองกอง35ไปได้เนาะโอเค ไปดูไปดูไปดูอีกฟักทองฟักทอง โอ้ได้เต็มมือแล้วเนี่ย มาแป๊บเดียวนี่ได้เต็มมือแล้วเนี่ย กล้วยไหมกล้วยไหม อันนี้กล้วยอะไรวะ กล้วยน้ำว้า หน่อไม้อุ้ยดูปลาดูปลา ดูปลาปลาทอดปลาทอด ปลาทอดปลาทอดน่ากินไหม